สวัสดีครับกลับมาพบกันกับช่อง YouTube พี่การ์ตูนซิ่งนะครับแล้วช่อง TikTok นะครับพี่การ์ตูนนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมนะครับ กับสี่ประตูนะครับ Highlander นะครับสวยๆเลยนะครับผม Highlander เกรด Z นะคันนี้ก็แต่งครบๆงามๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight นะครับผม กระจังหน้าเป็นเขี้ยวสั้นนะเรียกง่ายๆก็เขี้ยวสั้นนะครับเป็น two-tone นะโครเมียมกับเทานะครับผม ไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกจะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับ นะครับจะเป็นหลอดไฟไส้ธรรมดานะแต่ตัว ไฟตัดหมอกจะเป็น แอล อี ดี นะครับผม นี่นะฮะ ส่วน ฝาโปร่งนะครับเป็นของมอนซ่านะครับลาย เอฟ วัน นะครับทรง A นะ สวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะฉ่ำๆเลยนะ ลองดูนะครับ ถ้าเป็นลาย เอฟ วัน จะเป็นตารางใหญ่แบบนี้นะครับถ้าเป็นลาย อ่าลายสองนะครับจะเป็นลายเล็กนะ นี่นะฮะคันนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับ จัดทรงยีราฟแคะนะครับผมโหลดหน้าสองหลังสี่นะครับผมข้างหน้านะครับโหลดเราใช้สตัดปรับเกลียวนะครับแล้วก็ใส่ตัวกันแบะนะครับผมข้างหลังเราย้ายแหนบนะครับ แม็กนะครับเป็นแม็กงานหนุ่มเม้งนะครับการยางนะครับชลบุรีนะรัดยางสกายเลสนะครับ อ่ายางสกายเลสนะครับลายนิโตะนะ นี่ครับล้อหน้าจะเป็นเก้าครึ่งนะครับหลังสิบครึ่งนะ สวยๆเลยนะครับ คันนี้ก็ติดฟิล์มสี่สิบหกสิบนะครับผม นี่นะฮะ ภายนอกนะครับสีบรอนเงินแต่งสวยๆเลยนะส่วนล้อหลังนะครับก็เป็น เอ็น ไฟว์ เหมือนกันนะครับผมยางนะครับรัดยางนะครับสกายเลสนะสองห้าห้าห้าสิบ สิบแปดนะครับอ่าสองห้าห้าห้านะครับห้าห้าสิบแปดโทษทีนะครับ อ่าฮะ สีบอลเงินแจ่มๆเลยนะครับ อันนี้ก็ครบนะครับ คันนี้เนี่ยปกติถ้าเป็นกันชนท้ายนะครับจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับจะมีกันชนท้ายแบบนี้นะครับแต่คันนี้นะครับ เราเปลี่ยนเป็นใส่แผ่นปิดท้ายนะครับของน้ากมลนะน้ากมลการยางนะครับผม นี่นะฮะแผ่นปิดท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับเข้ารูปกับตัวรถเลยนะครับผมอ่ะฮะ แล้วก็ท่อปลายไดนะครับ เดินตั้งแต่คอมาเลยนะครับท่อปลายไดนะ เดินตั้งแต่คอมาเลยนะครับผม ท่อเลสนะครับแล้วก็มีกล้องหลังแบบนี้นะครับคันนี้ก็เป็นกล้องบันทึกนะอันนี้เป็นกล้องถอยนะครับอ่าอันนี้เป็นกล้องบันทึกหลังนะครับ กล้องบันทึกนะครับ โหลดสวยๆจัดทรงงามๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังนะ เราไปดูภายในกัน ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผมอ่าตัว Z นี่จะเป็นเบาะหนังนะครับเกรด Z นะก็จะมีแอร์ช่องหลังให้มานะครับ พร้อมกับที่เสียบสาย ยู เอส บี แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหนังทั้งหมดนะครับผม นี่เป็นหุ้มหนังนะครับสวยๆเลยนะครับ คันนี้นะนี่ก็มีมือ มือจับขึ้นนะครับติดตั้งนะครับตัวสูงนะ นะฮะ ภายในก็จะเป็นจอเจ็ดนิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เกียร์หก สปีดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ ติดตั้งดิฟฟี่นะครับ วัด boost นะครับ แล้วก็ติดตั้งกล้องหน้าเพิ่มเติมนะครับ นี่นะฮะ เบาะหนังคูแม็กนะครับผม นี่นะครับ ช่วยเรื่องในความความร้อนนะครับ ระบายความร้อนนะ ได้ดีนะครับ เบาะจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ นี่ครับพวงมาลัยเป็น cruise control นะครับ ดิฟฟี่ก็เป็นแบบรีโมทนะครับ เป็น โอ บี ดี นะ มีรีโมทปรับตั้งนะครับผม นี่ สวยๆเลยนะครับ พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะ ครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นพับไฟฟ้านะครับผม ตัว Z นะ นะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับ กับช่อง YouTube พี่การ์ตูนซิ่งนะครับ แล้ว TikTok นะครับ พี่การ์ตูนซิ่งเหมือนกันนะครับ ขอบพระคุณครับ